สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับคีย์บอร์ดนะครับ Pastel Siamkey วันนะครับตัวนี้นะครับอ่ะตัวนี้นะครับจะส่งไปที่อำเภอป่าติ้วนะครับจังหวัดยโสธรนะครับผมอ่ะมาแกะกล่องกันเลยนะครับผม นี่ บริเวณด้านนอกเลยนะครับ อันนี้ขานะครับผมขาจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับขาจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมเป็นกล่องแบบนี้ เป็นขาตัวแซดนะครับแต่ว่าบ่บ่แกะนะครับขาบ่แกะ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปแกะเองนะครับเนาะตัวนี้ส่งไปที่ คุณหมอนะครับเป็น คุณหมอนิ่มนะครับที่อำเภอป่าติ้วนะครับผม เพิ่นสั่งเข้ามานะเพิ่นสั่งคลิปเพิ่นสั่งโน้ตไปแล้วเล่มหนึ่งนะครับอันนี้ก็เลยจะแถมไปเล่มสองนะครับแถมเล่มสองให้นะ เหมือนเดิมนะครับผมของแถมนะครับ อ่าเป็นหนังสือเป็นสาย อี ดี นะครับพ่วงเข้ากับ โทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็ นี่ก็คือ stand วางโน้ต อ่ะเอามาไปกันเลยนะครับ ปึ๊บ เอา นี่ นี่อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์บริแกะนะครับ ไปนี่ก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่า นะครับเรียบร้อยนะครับผมเริ่มวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อจะไป เสียบ อะแดปเตอร์นะครับแกะอะแดปเตอร์ให้เบิ่ง ปึ๊บ นี่แกะอะแดปเตอร์ให้เบิ่งนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวขออนุญาตเสียบ แป๊บหนึ่งครับผม อ่ะ จากที่เขาเสียบแล้วนะครับเอาเบิ้งนะครับนี่ ที่เราเสียบแล้วนะครับเรามาเสียบตรงนี้นะครับ รู อะแดปเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับรูที่หนึ่งนะครับรูแรกนะเราเสียบเข้าปั๊บ นะครับอ่ะเอาเบิ้งกัน โอเค อ่ะ เบิ้งนะครับเนาะ เปิดเครื่อง นะครับกดสวิตช์ตรงนี้นะครับปึ๊บ อ่ะไฟที่แลนนะครับปึ๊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 บนะครับสาม หกสิบเอ็ดคีย์หกสิบเอ็ดริมนะครับผม ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ดังทุกริมนะครับ อ่าเดี๋ยวแถวเบิ้งชัดๆนะครับผมให้เบิ้ง ตรงนี้ชัดๆนะครับ ครับปุ่มที่หนึ่งนะครับเราเปิดเครื่องมาปุ๊บเนาะเราจะมาเห็นปุ่มนี้นะครับ ปุ่มโทน นะครับผมปุ่มโทนนะครับเขาก็มาตั้งเสียง หนึ่งอ่าตัวเสียงออร์แกน มีจังหวะนะครับ ปุ่มจังจังหวะตรงนี้นะครับ สีแดงฝั่งขวามือ อ่าอันนี้เขาจะกดเอากด rhythm นะครับ เปลี่ยนเสียงนะครับ rhythm แล้วก็ ใช้ศูนย์ หนึ่งเก้าก็ได้นะครับ เสียง อ่าลำซิ่งนะอ่า ศูนย์หนึ่งเก้าครับแต่ลำซิ่ง กด finger chord ตรงนี้นะครับ finger chord ตรงนี้นะครับ กด อ่านะครับโซโล่นะครับ อ่าครับโอเคครับผมคลิปนี้พอไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ